ชาละวันสิงห์ริโอหนึ่ง
ล่องน้ำน้ำเงินเทพทองคำวัดหัวดง
ถือว่าเป็นการชิงถ้วยพระราชทานครับเรือยาวใหญ่ย้อนยุค
ใช่ดูที่ว่ากองเชียร์แม่ครัวหัวดงฝาหม้อ
อยู่ไหน
ใบเก่ายังอยู่ไหม
<laughs>
เอาละนิ่งแล้วครับพี่น้อง
เอาล่ะ
ล่องน้ำแดงพญาใหญ่สิงห์ลีโอหรือว่าพญาชาละวันสิงห์ลีโอจระเข้ยักษ์ใหญ่เม็ดบัวอบบึงสีไฟอารามใหญ่วัดท่าหลวงขอสิทธิ์วัดดานสิทธิ์หลวงพ่อออดบารมีดีก็ต้องบารมีของหลวงพ่อออดอดีตพระเถราจารย์เกจิดังแห่งลุ่มแม่น้ำน่านวัดดานองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางซึ่งมีนายกนิสัยดีบุญมีแก้วกำพลซึ่งได้ส่งเสริมเยาวชนและวันนี้ให้ทิปเยาวชนฝีพายถึงจะไม่สำเร็จเป็นแชมป์ได้แต่ก็มีอัดฉีดให้ทุกสนามทุกสนามแม้กระทั่งตัวเรือกินอยู่นายกบุญมีคนดีสักอย่างให้ทุกสนามครับพี่น้องขณะนี้เรือชาละวันจะพายในร่องน้ำแดงเจอกับเรือเจ้าภาพเทพทองคำชาละวัน import จากสปป.ลาวยุคปี 2546 ประมาณนี้ส่วนเทพทองคำ import มาจากพิษณุโลกบินตรงมาที่วัดหัวดงก็ในระยะปีใกล้ๆเคียงกันน่าจะสักปีประมาณ 2545 แล้วก็มาเป็นแชมป์เมื่อปี 2547 48 สนามวัดถลวงในนามเทพทองคำหัวมังกรซึ่งอยู่ในอู่ขณะนี้ราคาเป็นแสนโดย เจ้าของบ้านหลังคาสีเขียวตึกอารามงาน ตะการตาโอรานตะการตาตึกใหญ่ตั้งงานเรียกว่าก้อนอิฐบ้านหลังนี้ตอนสร้างก้อนอิฐลอยน้ำได้กลับไปดูครับก้อนอิฐราคาเท่าไหร่ นะครับพี่น้องครับ เทพทองคำก็เคยเป็นแชมป์สนาม วัดเฉลิมพระเกียรติที่ถ่ายละครจากวงทางช่องเจ็ดสีปี 2548 ของถ้วยพระราชทานโดยการชิงกับเรือใครรู้ไหมชิงกับเรือวัดหัวดงที่ขายไปเป็นสอนสุวรรณชิงกับสอนสุวรรณมาแล้ว
เอาละครับลงพายแล้วครับ แดงพญาชาละวันสิงห์ลีโอ น้ำเงินนั้นเทพทองคำครับ
มีความหมายมากครับเพราะว่าเป็นถ้วยสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่ง มีข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้ กับบางคนทูลซึ่งจะขอถ้วย ยากแล้ว สนามหัวดงก็ถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวแล้วในขณะนี้ ที่ยังมีถ้วยพระนางเจ้า ซึ่งเมื่อวานก็อยู่ในเดือนของวันแม่แห่งชาติจริงๆแล้วก่อนลิเกก็มีที่ผมแต่งเอาไว้เคยร้องตามเฟซ นะ เยอะแยะตะแปะไก่ แต่บางครั้งก็ไม่มีโอกาสนำเสนอ
ครับเรือเร็วครับยังไงไปคอย เร็วถ้าเป็นไปได้ไปคอยอยู่เหนือจุดปล่อยเลยครับเพราะว่ามีสวะมีขอนไม้เริ่มมารบกวนอีกแล้ว
อุปสรรค
นะครับ
ครับ
สำคัญอุปสรรคสำคัญ
ขออนุญาตหมดเลยครับ พี่น้องชาวหัวดงขอต้อนรับนะครับท่านร้อยเอกเชษฐ์ลมยนันท์นะครับผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอกนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับท่านเดินทางมาพร้อมกับคุณจิรัชยากรกองทองนะครับผู้จัดการบริหารโครงการไทยทาเลนต์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่น้องชาวหัวดงก็ขอต้อนรับท่านด้วยนะครับทีนี้จะหารือก่อนน้องวิกอีก6เที่ยวจะทันไหม ทันไหมฮะ
นี่
ทันเนาะ ครับคือจะให้ชิงชนะเลิศเที่ยวแรกก่อนนะครับเที่ยวแรกก่อนนะครับ
นี่แหละครับเมื่อสักครู่ได้พูดไว้ว่าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้านี่ เป็นสิ่งที่ ทุกทีมงานใฝ่ฝันครับเพราะว่า โอกาส จะมาถึงแบบวันนี้ในการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าก็คงจะยาก เหมือนกรที่ได้ผมเองประพันธ์เขาไว้ที่บอกว่าแม้แต่แม่ของชาติร้องประกาศชี้เรียกแม่ราชินีแห่งชาติประชาชนเรื่อมใสในวงกษัตริย์ลูกอภิวาทกราบไหว้ถึงวาระดีถี วันดีมาถึงประชาชนลึกก็ถึงศรัทธาแม่ยังโชติช่วงแม่แห่งปวงประชาวันที่12สิงหาบอกให้
ครับพร้อมแล้วปล่อยเลยครับ
ครับ เรามองไปจุดปล่อย นิ่งแล้วครับพี่น้อง
คู่ชิงชนะเลิศเรือยาวใหญ่ย้อนยุคแดงพญาชาละวัน
ครับผม ชิงถ้วยสมเด็จพระนางเจ้าน้ำเงินเทพทองคำผมได้เรา
น้ำ
ไปให้ฟังแล้ว ก็คือประวัติดีด้วยกันทั้งคู่ส่วน import มาหรือว่าชาละวันจะไปบอกว่าถ้าเป็นยาวใหญ่ของนายกบุญมีทำแชมป์3 ปีซ้อนวัดหลวงนั้นมันอีกลำหนึ่งเนาะก็เลยว่าอินี้เรือย้อนยุคเราจึงไม่อยากนำมากล่าวให้เดี๋ยวมันจะไปเป็นข้ออ้างข้อประท้วงอีกบอกเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่มันต้องเรือย้อนยุคครับถูกต้องเลยครับส่วนเทพทองคำนั้นยังไปดูได้ครับตัวเรือ นะของนายกบุญมีก็ตัวเรือเก่าครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ที่พละกำลังครับได้ข่าวว่าทนายแบงค์นำเรือฝีพายจากบ้านแสงดาวภูเพียงจังหวัดน่านเอามาช่วยเสริมกำลังกองทัพของพญาชาละวัน
ขออนุญาตออกมาแล้
เอาแล้วโว้
ว
ยถ้วยพระราชทานพระราชินีเอาแล้วร่วมถวายพระพรเป็นกองสืบพาทรงเกษมสำราญเจริญทีมภาคเรือยาวไทยถวายพระพรทองทรงพระเจริญเทิดไทยใหญ่ยิ่งกว่านาทีพระองค์ดีแน่แท้ถวายพระพรแต่แม่หลวงไทยเอาแล้วไว้แม่หลวงไทยก็คือสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงว่าแล้วชาละวันชาละวันกับเทพทองคำชาละวันกับเทพทองคำต่างคนต่างบอกต่างคนต่างอาจต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคน ตั้งสีตีน้ำกระจุยกระจายบายเมืองพุทธลมกบลำน้ำต่างคนต่างส่งท้ายมาหัวพายท้ายปอดไม่ใช่หัวเล่นไลน์ท้ายเล่นเฟซบุ๊กหัวไม่ใช่เล่นไลน์หัวไม่ได้เล่นท้ายเฟซบุ๊กเอาละเว้ยต่างคนต่างอัดตอนนี้แทบต้องคำเหลื่อมล้ำนำหน้าเหลื่อมล้ำนำหน้าไม่รู้ว่าจะนำได้ตลอดหรือไม่พออยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเดี๋ยวว่าแดงแดงจะกลับมาแสงคืนแสงได้ไม่ได้
เอาละครับดูซิว่าจะแซงได้ไม่ได้ลองน้ำสีแดงพญาชาละวันบอกว่าจะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้ลองน้ำสีน้ำเงินเทพทองคำเทพทองคำหนีแล้วเทพทองคำหนีพญาชาละวันปีมาแล้ว
เอาแล้วว่าพญาชาละวันปีขึ้นมาแล้วเว้ยแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ในนามของเทพทองคำเนี่ยในนามของเทพทองคำอยู่ทางร่องน้ำน้ำเงินแล้วว่าอยู่ทางร่องน้ำน้ำเงินนำอยู่เล็กน้อยนำอยู่เล็กน้อยไม่มากไม่หมายไม่มากไม่หมายแล้วว่าแต่ว่าในนามของร่องน้ำแดงพญาชาวันก็ไล่บดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่ขยี้ขึ้นมา
ดูที่ว่าแซงได้ไหมชาละวันจะแซงได้ไหมทองคำจะไปแรงแซงจะอยู่ทองคำหนีทองคำ
หนี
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 เข้า
เส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ ครับผลการตัดสินนะครับ ผู้ กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับให้กับเทพทองคำเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง